สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys อยู่นะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานของ SEGA นะฮะ กับตัวนั่งกินข้าวปั้นนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็น Kanao นั่นเองนะฮะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง นะฮะ ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัว Kanao อ่าข้างในนี้จะเปลี่ยนมาเป็นใส่พลาสติกใสแบบนี้แล้ว อ่าจะไม่ได้เป็นตัวกระดาษออกแล้วเนาะนี่มาเป็นพลาสติกแบบนี้ โอเคให้เราแกะ ดูด้านข้าง นี่ นะฮะอันนี้ก็คือจะมาเป็น ตัวเดียวนะครับไม่ได้มีแยกส่วนมานะครับตัวนี้ชุดก็คือจะเป็นสีปกติของชุดนะฮะในน้ำเงินผ้าคลุมสีขาว นะฮะถือตัวกระบอกที่มีผีเสื้อติดอยู่ด้วย อ่าอันนี้ก็คือ มีผีเสื้อสีชมพูนะฮะข้าวปั้นสองอัน อันนี้ตัวนั่งก็คือจะเป็นตัวแบนๆแล้วก็ห้อยขาลงมา ซึ่งก็ต้องมีตัวช่วยในการให้นั่งนะ ลักษณะแบบนี้ อืม ทีนี้เลยแล้วกันนะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็คือจะช่วยให้นั่งง่ายขึ้นมาประมาณหนึ่ง อืม นี่ คืออันเนี้ยมันเหมาะที่จะเอาไว้ถ้าใครมีตู้เนี่ยก็ไปวางขอบกระจกหรือขอบอะไรหน้าตู้มันก็จะช่วย ในลักษณะหนึ่งได้เลยนะฮะอันนี้อันนี้ความสูงเนี่ย ผมวัดแค่ตัวนั่งจากขาตรงนี้นะขึ้นมาถึงปลายผมเนี่ยอยู่ที่เก้าเซนนะครับ ตรงนี้ถึงปลายผมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่เก้าเซนก็คือไซส์มันไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวนั่งแต่ถ้ารวมขาเข้าไปก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ โอเคอันนี้ก็รายละเอียดก็จะไม่ได้ มีส่วนไหนที่ไฮไลท์หรือว่าอะไรมากมายนะฮะจะเป็นลงสีตามปกติเลย โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เรามารีวิวกันในวันนี้กับตัว Kanao นะฮะกินข้าวปั้นนั่นเองของ SEGA นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ